เช้าวันนี้วันที่ 26 ธันวาคม พ.ศ. 2566 ตรงกับวันอังคาร ขึ้น 14 ค่ำเดือน 1 ขณะนี้เวลา 4:55 น.เช้าวันนี้จะทำวัดเช้า สวดคาถาอายุยืน สวดพระคาถาชินบัญชร สวดพระคาถาอาการวัตรสูตร สวดบทตรวจน้ำ สาธุ ข้าพเจ้าขอเอาเทียนธูปไฟฟ้านี้บูชาคุณพระรัตนตรัย สาธุ โยโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภควตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภควันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะทาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภควาสุจิระปรินิพุตโตปิ ปัสสิมาสนตานุกัมปมานาสา อิเมสการเรทุขตาปนาการโพเตปฏิคันหาตุ อามากังทีคารตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปะปะคณะมะการังกะโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 หันธรรมายังพุทธาภิทุติงกโรมาเส โยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวสสาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรัมมกังสัสสมณพราหมณิงปะชังสเทวมนุสังสยังอภิญญาสัสสิกตวาปเวเทสิ โยธัมมังเทเสสิอาทิการยานังมาเชการยานังปริโยสานการยานัง สัทธังสัพยัญชนะเกวระปริปุณังปริสุทธังพรหมจริยังปกาเสสิ ตมหังภะคะวันตังอภิปูชยามิตมหังภะคะวันตังศิรสานามา มิ หันธรรมยังธรรมาภิทุติงกโรมาเส โยโสสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกหากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิ ตมหังธัมมังอภิปูชยามิตมหังธัมมังศิรสานามา มิ หันธรรมยังสังฆาภิทุติงกโรมาเส โยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุโสปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสะ ตมหังสังฆังอภิปูชยามิตมหังสังฆังศิรสานามา มิ หันธรรมยังรัตนาตยาปนามาคาทายโยเจวสังเวคปริกิตนาปาทัญจะปนามาเส พุทโธสุสุโธกรุณามันนโว โยจันตสุทาภรยานโรจโน โรกาสภาภุปกิเรสคาตโก วันทามิพุทธังอาหมาทะเรนะตัง ธัมโมปฏิโปวิยตาสสะตุโน โยมะคะปะกามตะเพทะพินนโก โรกุตตโรโยจัตทัตตติปโน วันทามิธัมมังอาหมาทะเรนะตัง สังโฆสุเขตาพยติเกตสัญญิโต โยทิทัสสันโตสุขตานุโพธโก โรระปะหิโนอริโยสุเมธาโส วันทามิสังฆังอามาทะเรนะตัง อิเจวะเมกันตปิปุชเนยกัง วัตุตยังวันทยตาภิสังขตัง กุญยังมายายังมะมะสะภุปาทวา มาหุนตุเวตาสปภาวสิติยา อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปัสสมิโกปรินิพพานิโกสัมโพธคามิสุขตัปปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามะ ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุโขยัมปิสังนรปฏิตัมปิทุขัง สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา เสยติทังรูปุปาทานขันโธ เวทโนปาทานขันโธสัญโยปาทานขันโธสังขารุปาทานขันโธ วิญญาโนปาทานขันโธเยสังปริญญายะทรมาโนโสภะคะวา เอวังพะหุรังสาวเกวิเนติ เอวังภาคาจะปนัสสะภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนิพะหุราปวัตตติ รูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตาสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมายังโอตินามหาสาติยาชรามระเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมานาเสหิอุปายาเสหิทุโขตินาทุกขปเรตาอาเปวนามิมาสเกวรัสทุกขคันทัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธาติ กิราปรินิพุตัมปิตังภะคะวันตังโอทิสสะอรหันตังสัมมาสัมพุทธัง สัทธาอาคารัสสมาอนาคาริยังปะภชิตา ตัสมิงภะคะวติพรหมจาริยังจารามะภิกขุนังสิกขาสาสีวสมาปันนา ตังโนพรหมจาริยังอิมัสสะเกวรัสสะทุกขคันทัสสะอันตกิริยายะสังวัตตุติ หันธรรมยังตังคณิกปัจเวคณปาทังปนามาเส ปฏิสังขายโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิยาวเทวเสตัสสะปฏิฆาตายะอุณหัสสะปฏิฆาตายะดังสมากสวาตาตปะสิริงสปะสัมปสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะหิริโกปินาปฏิชาธนาทัง Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ sarapaññena buddhamaṅgalagāthāyo bhaṇāma se. Sambuddho dīpadaṃ seṭṭho nisinno ceva majjhime, koṇḍañño pubbabhāge ca āgaṇeyye ca kassapo, sārīputto ca dakkhiṇe haratiye upālī ca, pacchime pi ca ānando bhāyape ca gavampati, moggallāno ca uttare isāne pi ca rāhulo. Ime kho maṅgalā buddhā sabbe idha patiṭṭhitā, vanditā te ca amhehi sakkāre หิจะปูชิตา เอเตสังอานุภาเวนะ สัพพโสติภวันตุโน อิเจ วมาจัน ตานามาสเนยยัง นามัสสมาโน รัตนาตยังยัง ปุญญาหิสันตังวิปุรังอรัตถัง ตัสสานุภาเว นะหตันตรายโย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธติปิโสภะคะวาวิชาจารณสัมปันโนติปิโสภะคะวาสุขโตติปิโสภะคะวาโลกวิทูอิติปิโสภะคะวาอนุตตโรปุริสธรรมสารติติปิโสภะคะวาสัตถาเทวมนุสสานังอิติปิโสภะคะวาพุทโธติปิโสภะคะวาภะคะวาติ พุทธคุณวะโคปะทะโม อิติปิโสภะคะวาอภินิหารปรมิสัมมโนติปิโสวะอุรารัสสาสยปรมิสัมมโนติปิโสวะปณิธานะปรมิสัมมโนติปิโสภะคะวามหากรุณาปรมิสัมมโนติปิโสวะญาณปรมิสัมมโนติปิโสภะคะวาปโยคะปรมิสัมมโนติปิโสวายุติปรมิสัมมโนติปิโสวาสุติปรมิสัมมโนติปิโสวะคาภะโอกันติปรมิสัมมโนติปิโสวะคาภะทิติปรมิสัมปันโนอภินิหารวะโคทุติโยอิติปิโสภะคะวาคาภะวุฒานะปรมิสัมมโนติปิโสวะคาภะมรวิระหิตะปรมิสัมมโนติปิโสวะอุตตมสาติปรมิสัมมโนติปิโสวะคาติปรมิสัมมโนติปิโสวะอภิรูปะปรมิสัมมโนติปิโสวะสุวรรณะปรมิสัมมโนติปิโสวะวามหาสิริปรมิสัมมโนติปิโสวะอโรหะปรมิสัมมโนติปิโสภะคะวะสุนิธาปรมิสัมปันโนคาภวุฒานวะโคตติโย Itipi so bhagavā abhisambodhipāramisampanno. Itipi so bhagavā sīlakkhandhapāramisampanno. Itipi so bhagavā samādhikhandhapāramisampanno. Itipi so bhagavā paññākhandhapāramisampanno. Itipi so bhagavā dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇapāramisampanno. Abhisambodhivaggo catuttho. Itipi so bhagavā mahāpaññāpāramisampanno. Itipi so bhagavā puthūpaññāpāramisampanno. Itipi so bhagavā vahāsapaññāpāramisampanno. Itipi so bhagavā savanapaññāpāramisampanno. Itipi so bhagavā tikkhapaññāpāramisampanno. Itipi so pañcacakkupāramisampanno. Itipi so bhagavā aṭṭhārasa buddhakālapāramisampanno. Mahāpaññāvaggo pañcamo. Itipi so bhagavā dānapāramisampanno. Itipi so bhagavā sīlapāramisampanno. Itipi so bhagavā nekkhammapāramisampanno. Itipi so bhagavā paññāpāramisampanno. Itipi so bhagavā viriyapāramisampanno. Itipi so bhagavā khantipāramisampanno. Itipi so bhagavā saccapāramisampanno. Itipi so bhagavā adhiṭṭhānapāramisampanno. Itipi so bhagavā mettāpāramisampanno. Itipi so bhagavā upekkhāpāramisampanno. Pāramivaggo sattho. Itipi so bhagavā dasapāramisampanno. Itipi so bhagavā dasa upapāramisampanno. Itipi so bhagavā dasa paramatthapāramisampanno. Itipi so bhagavā samatiṃsapāramisampanno. Itipi so bhagavā taṃ taṃ jhāna jhānaṅgapāramisampanno. Itipi so bhagavā abhiññāpāramisampanno. Itipi so bhagavā satipāramisampanno. Itipi so bhagavā samādhipāramisampanno. Itipi so bhagavā vimuttipāramisampanno. Itipi so bhagavā vimuttiñāṇapāramisampanno. Itipi so bhagavā vimuttiñāṇadassanappāramisampanno. Dasapāramivaggo sattamo. Itipi so bhagavā vijjācaraṇavipassanappāramisampanno. Itipi so bhagavā manomayiddhivijjāpāramisampanno. Itipi so iddhivijjāpāramisampanno. Itipi soทิพพโสตวิชชาปารมีสัมปันโน Itipi so bhagavā paracitavijjāpāramisampanno. Itipi so bhagavā pubbenivāsānussativichchāpāramisampanno. Itipi so caraṇavijjāpāramisampanno. Itipi so caraṇadhammavijjāpāramisampanno. Itipi so anupuppavihārapāramisampanno. Vijjāvaggo aṭṭhamo. Itipi so bhagavā pariññāpāramisampanno. Itipi so bhagavā pahānapāramisampanno. Itipi so bhagavā saccakiriyāpāramisampanno. Itipi so bhāvanāpāramisampanno. Itipi so pariññāpahānasaccakiriyābhāvanāpāramisampanno. Itipi so catuddhammasaccapāramisampanno. Itipi so bhagavā paṭisambhidāñāṇapāramisampanno. Pariññāvaggo navamo. Itipi so bhagavā itipi Pariññāmaggo navamo. Itipi so bhagavā อติอุนิสาวิสโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพะสัตตาหิตถายะตังตวังคณาหิเทวเตปริวัสเสราชทันเทมนุสเสหิปาวเกพยเกนาเควิเสภูเตอาการมาระเนนวาสภาสมามรณามโตทะเปตวาการมาริตังตเสวานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสัทธาสุทธาสีรังสมาทายะธัมมังสุจาริตังจักเรตเสวานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสัทธา ลิขิตังกิติตังภูชังธารณังวาจนังคารุงปเรสังเทสนังสุตตวาตัสสะอายุปวัตติติ พุทธกาโมละเปปุตังธนกาโมละเพทนังอธิกายเยกายายนะเวทนังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภวายมราชาโนทเวสวรโนปรนังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะสยาสนากตาพุทธาเสตวามาลังสวาหนังจัตุสัจจาสพังระสังเยปวิงสุนาราสภาตันหังกราทโยพุทธาสวิตตินายกาสเพปฏิติตาแมหังมัตเกเตมุนิสราสีเสปฏิติเตพุทโธธัมโมเทโรจเนสังโฆปฏิติโตมังอุเรสัพพะคุณากโรหาเทเยเมอนุรุตโธสาลีปุตโตจทักเกเนคนทันโยปิติปังมุขโนจวามะเกทักขิเนสวเนมหังอสุนันทราหุโรกัสโปจมหานามอุภาสุงวามาโสตะเกเกสโตปิติภากัสมิงโสยพังกโรนิสิโนสิริสัมปันโนโสปิโตโมนิปุงคโวกุมารกัตตโพเถโรมเหสีจิตวัตโกโสเมหังวัตเนนิจังปฏิสาสิคุณากโรปุโนอังคุริมริโอรินสีวิเทแล้วเถราปัญจอิเมสาตานราเตติระกามะมะเจสาสีติมหาเทราวิจิตาสินสาวกาเอเตสีติมหาเทราสิตวันโตสิโนรสาสลันตาศีลเตเสนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทาเกเนเมตตาสุกังทัสขังปตโตอาสิวาเมอังคุริมาระกังขันธโมลปรินัญจาตนาติยสุตกังอากาเสหอาสิเสสาปการสันติตาทีนานานาวรสังยุตตาสัตตปาการลังกตาปตปิตาทิสันสาตาปาหิรัสตุปัตตวาอาเสสามิริยังตุอนันตสินะเตสสาวสโตเมกิจนัสสาธาสัมพุทธปัญจเรเจนะปัญชระมัสสัมหิวิหารตังมหิตเรตถาปเรนตุมังคเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขโตสระโกสินานุภาเวรสิตุวัตโวธรรมานุภาเวนัสิตริสังโฆสังขานุภาเวรสิตันตรโยสัตตมานุภาวะปาริโตจรามิสินาปัญจริติ หันธรรมยังปฏิทานาคาทายโยภานามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีโทเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุโพชิตาโสถิงกรุณเตทวิหารมันทะเรเถราจมัสสานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัพพานาภูตาสุขิตาภวันตุเต Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. Idaṃ me mātāpitūnaṃ hotu, sukhitā hontu mātāpitaro. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ me gurūpajjhāyācariyānaṃ hotu, sukhitā hontu gurūpajjhāyācariyā. ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ sabbadevānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe devā. ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข Idaṃ sabbapetānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe petā. ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข Idaṃ sabbaverīnaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe verī. ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข Idaṃ sabbasattānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe sattā. ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.